เฮ้ยนอมรู้ไหมอ่ะ มันไปที่ท่าเรืออีกแล้วนะเว้ย
งั้นเดี๋ยวจะเรียกให้ตำรวจมาจับมันให้ได้เลยนะทอม แล้วจะเอาไงดีกับมันดีล่ะ
ก็ไปแจ้งจับมันสิจับมันก็มีความสุขอยู่แล้วงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าโอเค
ดีใจที่เจอนายกันอีกนะแต่เช้านี้เนี่ย แต่จะตามล่านายจะให้ตำรวจมาจับให้ได้เลยนะแต่ยาเสพติดอยู่ที่หน้าหน้าที่เลยนะ
เอาล่ะทีนี้ก็ต้องจับกุมให้ได้เลยนะ แล้วก็สารเสพติดก็อยู่ที่ฉันหมดแหละ งั้นตำรวจเจอเมื่อไหร่แล้วซวยแน่ๆเลยนะคุณลุง งั้นก็เอาสารเสพติดไปซ่อนไว้ แล้วส่งต่อให้ประเทศอื่น ไม่งั้นตำรวจจับได้ไม่งั้นแย่แน่ เอาไงดี
แต่ก็ดีเหมือนกันแหละเอ้ย ตำรวจคงไม่มาจับได้ง่ายหรอกมั้ง แล้วโดนจับได้เนี่ยมึงโดนแน่มึงโดนยาเสพติดแน่เฮ้ย
หยุดนี่เจ้าที่ตำรวจจงวางอาวุธอย่าขัดขืนเด็ดขาด
เฮ้ยตำรวจอีกแล้ว ฉันต้องหนีไม่หนีก็ไม่ได้หรอก แต่จริงๆแล้ว ฉันต้อง หนี
จะหนีไม่ได้นะครับท่านต้องสู้มันนี้ได้แหละครับ จะหนีทำไมครับลุงลุงแก่แล้ว ตัวลุงแก่แล้วทำไมจะหนีไม่ได้ครับ ก็หนีดีกว่าครับทุกคนหนีเลย ตอนนี้หนีตัวไม่ได้แล้วเชิญไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ย ก็ได้ ตำรวจ ก็ผมสืบอยู่ในฐานแล้วไงผมไม่มียาเสพติดเลยนะผมแค่ทำความดีทำส่งว่ายาเสพติดเนี่ยเพื่อเอาไปส่งไปทำให้ได้เลยนะคุณตำรวจ
อย่ามาขัดขืนตำรวจแบบนี้นะ ผมทำหน้าที่ตำรวจมากี่ปีแล้ว ผมต้องมาจับกุมคุณเนี่ย นี่เจ้าที่ตำรวจ ผมต้องทำหน้าที่จับคนร้ายให้ได้คุณประชาชนนะครับ
ก็ผมส่งเรื่องมาไปก่อนแล้วไงผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมทำอะไรผิดแล้วงั้นผมหนีแล้วกันนะ
เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีครับอย่าหนี โถ่เว้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยนายจับไปเลย มอบตัวเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวมอบตัวเดี๋ยวนี้
ฮะว่าตัวนี้คิดจะได้อะไรหรอฮะ เนี่ยหารถไฟรถไฟจะไม่มีหรอกมาชนไฟแรงฉันไม่ได้หรอกนะฮะฮ่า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 บอกไว้เลยนะ รถไฟเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกผมไม่รู้จักรถไฟจะชนไฟชนจะได้ไง ฮะไอ้พวกตำรวจเนี่ย กูข่มมาหมดแล้วถ้ามึงทำอะไรกูกูก็ยิงกูเลยตำรวจ
แกไม่รอดแล้วล่ะ รถไฟน่าจะมาแล้วล่ะ แกก็ต้องโดนแน่ๆเลยล่ะ รถไฟคงมาแล้ว มึงโดนแน่ มึงต้องไปชดใช้กรรมสักที
เฮ้ย
เฮ้อ มาตายแล้วครับตำรวจ ไม่เป็นไรหรอก เอามาเป็นงานศพเลย เอาไปเป็นฝังเลยศพเลย
ในที่สุดคดีก็จบสักทีเนาะ เฮ้ยเพื่อนคิดว่าไงวะ
ก็ดีว่ะ ก็ทำหน้าที่ตำรวจก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ เนี่ย ตอนนี้คดีก็จบแล้วด้วย งั้นก็หาอะไรทำกันก่อนดีกว่านะ เนาะเพื่อน
เออนะเพื่อนอย่าไปคิดมากเลย เพื่อนก็คือเพื่อนกันเพื่อนกันไม่ทิ้งกันนะเว้ย เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยววิ่งกันเถอะ